ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมมีโค้ด ROV มาอีกแล้วนะก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับผมจะรวบรวมหิน Nakroth แล้วก็หิน Butterfly นะครับแล้วก็จะมีในส่วนบัตรป้องกันดาวด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีกล่องท่าเต้นด้วยนะครับโค้ดทั้งหมดที่ผมนำมาในคลิปนี้นะครับสามารถใช้งานได้นะครับผมทุกคนใช้งานได้แน่นอน 100% นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับ ผมลืมบอกไปนะครับทุกคนว่าใครที่ใส่โค้ดแล้วผมก็ขอโทษด้วยนะแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ด่าผมแล้วก็ไม่ด่ามาไม่ด่านะทุกคนอ่ะโอเคครับผมนี่นะก็ในส่วนของโค้ดที่1นะครับผมก็เป็นหิน Butterfly นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าโค้ดนี้เป็นโค้ดอะไรก็ดูตรงมุมซ้ายด้านบนได้เลยครับทุกคนผมเขียนแปะไว้ให้แล้วนะว่าเป็นโค้ดที่อะไรแล้วก็ของเป็นอะไรครับซึ่งผมก็ยังจะทำเหมือนเดิมครับโดยการรอให้ทุกคนใส่โค้ดแล้วก็จะกดออกไปดูของเหมือนเดิมในทุกๆคลิปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะรักษามาตรฐานในการแจกโค้ดของผมไว้นะครับไม่ว่าจะเกม One Punch Man ROV Free Fire ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าบางทีมันดูเหมือนเป็นการหลอกลวงนะครับแบบใส่โค้ดเสร็จออกเราไม่ได้ให้ผู้ชมดูว่าโค้ดนั้นเป็นของอะไรนะครับผู้ชมก็จะงงเอ๊ะกูได้อะไรมาวะอะไรประมาณนี้นะอ่ะโอเค ก็มาอยู่กันในส่วนของโค้ดที่2นะครับโอเคโค้ดที่2ก็จะเป็นโค้ดนี้เนาะทุกคนนี่เลยนะครับผมซึ่งก็ยังเป็นหิน Butterfly อยู่นั่นเองนะครับซึ่ง ผมเนี่ยได้ใส่สีของอะไรนะสีของตัวหนังสือที่ผมเขียนไว้นะครับทุกคนสำหรับใครที่กลัวจะงงว่าโค้ด1โค้ด2เนี่ยเป็นโค้ดอะไรนะครับสีมันจะไม่เหมือนกันในแต่ละโค้ดนะครับที่ผม เนี่ยที่ผมซูมให้ดูเนี่ยอธิบายยากจัดเลยอ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็รอทุกคนใส่แล้วก็กดออกไปนะครับผมแล้วก็ แป๊บนึงนะทุกคน เอ้ยผมใช้ปากกากดไม่ได้วะมันต้องใช้มือเหรอว่าใช้มือก็ได้โอเคครับผมแล้วก็มาดูในกล่องจดหมายเนาะแล้วก็ที่ระบบนะครับนี่นะก็เป็นหินเลื่อนขั้น Butterfly นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของโค้ดที่3กันเลยครับ โอเคครับทุกคนในโค้ดที่3นะครับผมก็ยังเป็นหิน Butterfly อยู่เหมือนเดิมนะครับนี่เลยนี่เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ กดยืนยันไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน อ่ะโอเคครับแลกโค้ดสำเร็จแล้วแล้วก็กดตกลงโอเคแล้วก็จะรอสักแป๊บหนึ่งให้ทุกคนเขียนโค้ดนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะเขียนโค้ดทั้งหมดแล้วก็มารวมกันแล้วก็ในคอมเมนต์จริงๆนะครับเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยกว่าผมจะทำคลิปตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3แล้วทุกคนแล้วก็ เวลาผมทำอะไรแล้วผมว่างผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับผมอ่ะก็ขอโทษด้วยเนาะอ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นหิน Butterfly นะครับผมในโค้ดที่3ประมาณนี้ ซึ่ง หินพวกนี้ยังใช้งานได้นะครับยังอัพ skin ได้แน่นอนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของโค้ดที่4ครับโค้ดที่4จะเปลี่ยนจากหิน Butterfly นะครับผมเป็นหิน Nakroth แล้วนะจังหวะนี้ นี่นะครับโค้ดที่4เป็นหิน Nakroth นะครับทุกคน โอเคหิน Nakroth นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดยืนยันไปเลยแล้วกัน โอเคแลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับผมแล้วก็จะกด ยังไม่กดออกนะ ผมเกือบลืมนะผมเกือบกดออกละ โอเคผมกดออกเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนโค้ดเอ้ย ปากกาผมนี่มันกดไม่ได้ว่ะ อ่ะนี่นะครับผมหินเลื่อนขั้นนาคอสนะซึ่งผมใช้ปากกาในการตัดคลิปอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผม โทรศัพท์ผมมันมีปากกาแล้วทุกคนแล้วผมบางทีแบบ ชินไงเอาปากกามากดหน้าจออะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคครับทุกคนมาอยู่ในส่วนของโค้ดที่5แล้วนะครับผมก็ยังเป็นในส่วนของหินนาคอสอยู่นะครับทุกคนนี่นะ อ่ะโอเคครับทุกคนนี่นะทุกคนก็เขียนไปเลยหาเวลา stop นะครับทุกคนนี่ผมก็จะไม่ทำอะไรรวดเร็วแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะไม่ได้แบบอยากกินเวลาคลิปวิดีโอผมก็พยายามตัดคลิปให้มันสั้นอยู่นะครับทุกคน นี่เลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะกดออกไปดูของแล้วนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของกันนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปตามชื่อนะครับผมบางทีผมก็กลัวพลาดเหมือนกันนะแบบใส่ของผิดใส่โค้ดผิดแล้วก็แบบ ใส่ซับผิดโค้ดอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยต้องทำแบบนี้นะ นี่นะครับผมหินนาคอสนะครับทุกคน โอเคมาอยู่ในส่วนของโค้ดที่6นะครับซึ่งโค้ดที่6เนี่ยเป็นบัตรป้องกันดาวนะครับน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นบัตรป้องกันดาวนะครับทุกคน อ่ะโอเคอันนี้นะครับผมก็กดแลกโค้ดสำเร็จนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเขียนโค้ดกันก่อนนะครับคือบางคนอาจจะใส่โค้ดไปแล้วก็ข้ามโค้ดนั้นไปแล้วก็ไปดูโค้ดอื่นอะไรประมาณนี้นะทุกคน อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปดูของกันนะครับผมในส่วนของระบบแล้วก็ บัตร ป้องกันดาวนะครับผมเมื่อได้รับ MVP นั่นเองนะครับ ก็ผมขอพูดตรงนี้เลยนะว่าถ้าผมใส่ปกคลิปแบบมีกล่อง skin มีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นสีสันเนาะขนาดแบบซองมาม่าเขายังแบบทำให้มันมีสีสันเลยผมก็ขอนิดนึงแล้วกัน แต่ก็ได้ของตรงตามปกแน่นอนนะครับอ่ะ ลืมพูดในโค้ดที่7ละอ่ะตาอัญเชิญท่าเต้นนะครับทุกคนนี่เลย ตาอัญเชิญท่าเต้นนะครับผมเดี๋ยวทุกคนก็เขียนไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมจะออกไปรับโค้ดทั้งหมดนะครับทุกคนรับโค้ดทั้งหมดแล้วก็มาดูกันว่าเราได้ของครบไหมนะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าผมจัดฉากนะ อ่ะนี่นะครับอันแรกก็จะเป็นตาอัญเชิญท่าเต้นนะครับแล้วก็ผมจะกด รับทั้งหมดนะครับผมอย่าไปกดลบทั้งหมดนะทุกคนกดลบทั้งหมดนี้ไม่ได้ของนะ อ่ะโอเคครับทุกคนถึงเวลาแล้วปุ๊บอันแรกก็ได้ตาอัญเชิญท่าเต้นนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วก็บัตรป้องกันดาวเมื่อได้รับ MVP นะครับ แล้วก็เป็นหินเลื่อนขั้น Nakroth นะครับผม1อันแล้วก็ หินเลื่อนขั้น Nakroth อันที่2แล้วก็ อันนี้เป็นหินเลื่อนขั้น Butterfly นะครับผมอันที่2แล้วก็ อันที่3นะครับผมก็น่าจะครบแล้วแหละน่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะ ออกไปดูในส่วนในกล่องของท่าเต้นนะครับผมว่ามันมีท่าเต้นอะไรบ้างนะครับทุกคน อ่ะโอเคนี่นะครับผมเปิดเพื่อรับท่าเต้นนะครับผมก็กดใช้ไป จังหวะแห่งความสุขอันนี้น่าจะเป็นท่าของคิวเลนนะครับ แต่ในส่วนของ2ท่าที่เหลือผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยมาเลือกที่หลังนะเพราะว่าผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะเอาอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skin Nakroth ผมนิดนึง อ่ะทุกคน skin Nakroth ผมไม่ได้ซื้อต้องซื้อ49 คูปองถึงจะอัพได้นะครับ ซึ่ง Butterfly ก็เหมือนกันเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยเมื่อก่อนมันแจกฟรีไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมตอนนี้มันต้องซื้อล่ะครับ ผมงงนะผมงงมากเลยตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับเกมปกติมันต้องอัพได้ไม่ใช่เหรอผมงงนะ อ่ะโอเคครับทุกคนในเมื่ออัพไม่ได้ผมก็จะพาทุกคนมาดูอันที่ได้แล้วกันเนาะอันนี้นะครับทุกคนที่ได้มาประมาณกี่เศษเนี่ยแหละจำไม่ได้นะครับประมาณ2-3 เศษนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ตัวอัญเชิญนะครับผมไม่ใช่ตัวอัญเชิญดิคัมภีร์อัญเชิญนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่คัมภีร์นะแต่ คัมภีร์ที่ผมใส่เนี่ยมันอยู่ในคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ผมลงไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับประมาณคลิปที่2นะคลิปที่2คลิปล่าสุดอันที่2นะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ต้องการคัมภีร์อัญเชิญนะครับผมก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะครับมีโค้ดคัมภีร์นี้อยู่ประมาณ15อันนะครับทุกคนก็สุ่มได้3ครั้งเนาะน่าจะใช่นะครับ อ่ะโอเคอันนี้ได้ตาอะไรเนี่ย ขอ skin ได้ไหมเพื่อน GM ครับผมขอ skin ได้เปล่า skin ถ้าผมเลือกได้ผมขอ skin ผมขาวเลยละกันหล่อดี ปึ๊บปึ๊บนี่ผมจะเขียนคำว่า G แล้วก็ M อ่ะโอเค GM ต้องให้ผมแล้วแหละสุดยอดไปเลยทุกคนความเกลือนี่มันอะไรกัน อ่ะโอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากจะดูโค้ดในส่วน ของโค้ดคัมภีร์นะครับก็ดูในส่วนของคลิปที่ ผมลงล่าสุดอันที่2นะครับทุกคนอย่าลืมไปดูนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะมารวบรวมโค้ดที่ยังใช้งานได้ให้ทุกคนนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ